มา <laughs> เบิ่งน้ำจิ้มพี่น้อง บ่เผ็ดบ่เอาเรื่อง <laughs> ตายบ่เอาเรื่อง อันนี้เผ็ดคัก
เพี้ยผมเอามาต้มให้สุกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอันแจ่วเพี้ยของผมนี่ ผมสิต้มน้ำเพี้ยนี่ให้สุกก่อน ค่อยมาปรุงครับ
วันนี้เราจะมาบอกวิธีทำน้ำจิ้มแจ่วเพี้ยผัดนะครับ อ๋อ แจ่วเพี้ยบ่เป็นผัดนะครับ ไม่ได้แจ่วเพี้ย เพี้ยธรรมดา อันนี้ผมต้มสุกเรียบร้อยแล้วครับ Gastric juice in cow stomachs สิกสะไซจงสะไซโบ แล้วก็ส่วนผสมก็จะมีผงชูรส โมโนโซเดียมกลูตาเมต บดงอด และพริกป่น Cayenne pepper or cayenne แล้วก็ข้าวคั่ว roasted sticky rice โซยซัง อันนี้ก็จะเป็นใบมะกรูด kaffir lime leaf หลาเซงกาเฟอ อันนี้จะเป็นหอมแดงซอย หอมแดงหั่น sliced shallots แฮไทลัด อันนี้ก็เป็นต้นหอม ผักชี ผักชีใบเลื่อยรวมกันนะครับ Spring onion cilantro parsley ไหหลางอ งอน เสาหมุยตาย ไป มาบอกวิธีทำ ประการแรกเราก็ใส่นี่เลย นี่ ข้าวคั่วลงไป เดี๋ยวเขาก็อืดครับผม ข้าวคั่ว พริกป่นตามใจชอบ ผมชอบเผ็ด บึบ ผงชูรส อันนี้เขาทำมาจากมันสำปะหลัง ใส่เยอะได้ครับ ไม่มีปัญหา ง่ายๆ พี่น้อง ปึ๊บปึ๊บ อ๋อ fish sauce นี่ครับ ใส่ลงไปเลย เอาให้ อันนี้จะออกเข้มๆ เลยนะพี่น้อง เพราะอันนี้ใส่น้ำ ใส่ดีไปแล้ว เรียบร้อยละ ลืมบอก แล้วก็ใส่ อันนี้เพิ่มความหอมครับ ใบมะกรูด หอมแดงซอย และสุดท้ายก็คือต้นหอมผักชี ผักชีเลื่อยนี่แหละ เป็นเสร็จพิธีแล้วครับ ไป เรียบร้อย นี่ครับ เป็นอันเสร็จพิธี ไปกินกันเลย ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง มื้อนี้ นี่ สามสิบกีบพันตับ หน้าหนาว ตับหนาว <laughs> เลยเอาสะอานผ้าขี้ริ้ว สามสิบกีบห่อกัน เอามาเด้อ มาเด้อครับเด้อ ทางไกลทางไกล ทั้ง สปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา คัมโบเดีย ทั้งไต้หวัน ญี่ปุ่น เกาหลี ฟิลิปปินส์ โอเค มากินนำกันครับ ฝั่งตะวันออก เอเชีย อเมริกา ยุโรป มากินนำกัน Xin chào anh em Việt Nam, đến ăn gắn bó muôn say bò và nướng sống ngon với nhau mà. ปึ๊บ ไป บ่หลายห่างพี่น้อง ไป ได้วัวเสียวเหนียวเดิมกับโซ่มา อ้าย ช่องนี้ก็สิเว้าประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อย่าเพิ่งรำคาญเด้อ เบิ่งให้แหน่ <laughs> มา คำแรกแหกหมาน เบิ่งน้ำจิ้มพี่น้อง บ่เผ็ดบ่เอาเรื่อง <laughs> ตายบ่เอาเรื่อง อันนี้เผ็ดคัก ขมอำลำ ดอกมันหล่น นิ่ม นิ่ม Món ăn đẹp tí của tôi, ngon lắm ăn tôi ơi. Ngon lắm, ngon lắm. แซ่บหลายพี่น้อง Delicious. พี่น้องเอ้ย ลองเฮ็ดกินเด้อ แซ่บ แจ่วเพี้ยผัดที่ขอมา โอกาสหน้าเดี๋ยวผมเฮ็ดให้พี่น้อง อีกบ่โดนนี่ล่ะ แซ่บ มา ทำพิธีสี่ห้าอัน ห้าลูกก็พอ แต่อันนี้เผ็ดนะพี่น้องนี่ บ่แม่นว่าเผ็ดนี่เนี่ย เผ็ดหูหลูบพุ้นนี่ เนี่ยพริกอันเนี้ย มา <laughs> ว้าว มีคนถามหลายว่าเผ็ดบ่ เผ็ดอยู่ครับ จะเผ็ดนิดเดียวสำหรับผมครับ คนมักกิน อาจจะต่อมรับรสมันก็สิพัฒนาแล้วครับ ผมกินมาแต่โดนแล้วครับ บางคนอาจจะทักว่าใส่ผงชูรสเยอะเกินไป ไปศึกษาใหม่ครับ นี่แหละความเชื่อผิดของคนไทย บ่ได้ว่าผู้ใดดอก มันทำมาจากมันสำปะหลัง บ่ผิดครับ อีหลีครับ ดอกโลนเบิด แซ่บมาก Very delicious. Dipping sauce from Gastric Juice Cow Stomach. ต้องต้มให้สุกก่อนนะพี่น้อง ผู้ใดมักสดๆ ก็บ่ว่ากันครับ แล้วแต่ความมักของไผ แต่ผมมักต้มก่อน เผ็ด แซ่บ ว้าว แซ่บหลาย So. Cow stomach roll with cow liver with a spring onion. Yummy. บอกคำเดียวว่า สุดๆ ว้าว แซ่บมาก งานลำ งานลำ I love it. ครับ สะใจบ่
ฮ่าฮ่า เกลี้ยงตับ อ่ะ แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บ น้ำจิ้ม หัวใจสำคัญก็คือของซอย ของจุนี่ก็คือน้ำจิ้มนี่แหละครับ ถ้าน้ำจิ้มแซ่บก็คือแซ่บเลยครับพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้ผมพอส่ำนี้พี่น้องนะ มื้อหน้าผมหามื้อเด็ดมื้อแซ่บมากินให้เบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย Ciao ciao Wiedersehen บ๊ายบาย Cảm ơn nhiều nhiều, love you all, love you Vietnam บ๊ายบาย บ๊ายบาย.